บ่ายวันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ พอฝนตกหนักก็นึกอยากจะซดน้ำแกงร้อนๆรื้อตู้เย็นออกมาก็ได้เห็ดค่ะ ไม่ต้องเดากันเลยนะคะ เพราะว่าเย็นนี้จะกินแกงเห็ดใส่ผักชะอมค่ะ คือโดยส่วนตัวแม่กิฟชอบกินแกงเห็ดด้วยแหละ ชอบกินอาหารพื้นเมือง อาหารเหนือ คือชอบต้องมีน้ำปลาร้าน้ำกะปิ และเห็ดที่ทำวันนี้ก็สามอย่างเหมือนเคยนะคะ ถุงละยี่สิบบาทเองค่ะสามถุงก็ห้าสิบบาท แต่ไม่ได้ใส่เห็ดไปหมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากค่ะ กะว่าจะทำแค่แกงถ้วยใหญ่สักชามหนึ่งก็พอค่ะ เห็ดที่เหลือก็เก็บไปใส่ตู้เย็นต่อนะคะ ตัดแต่งเห็ดเสร็จแม่กิฟก็จะแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วแม่กิฟก็จะลงไปเก็บพริกชะอมแล้วก็ตะไคร้มาทำเครื่องแกงนะคะ เครื่องทำน้ำพริกส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ในสวนครัวท้ายบ้านค่ะ ช่วงนี้ก็จะรกๆหน่อยนะคะ ถอนหญ้าหนึ่งอาทิตย์เว้นไว้อีกสองอาทิตย์ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยเนาะ บวกกับวันที่แม่กิฟจะถอนหญ้าเนี่ยจะมีเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ ก็คือเป็นวันที่แฟนอยู่ ซึ่งแฟนก็จะช่วยกันนะคะถอนหญ้า เอาจริงๆไหมล่ะ บังคับแฟนนั่นแหละมาช่วยถอน คือช่วงนี้รอบบ้านจะรกมาก หลายคนอาจจะคิดนะคะว่า เอ๊ะทำไมแม่อยู่บ้านทำไมแม่ไม่ถอนทำไมต้องรอเฉพาะวันอาทิตย์ ถ้าใครหลายคนจะคิดแบบนั้นมันก็ไม่แปลกนะคะ แต่เอาความเป็นจริงเนี่ยคำว่าแม่บ้านเนี่ยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่กวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวแล้วมันจะเสร็จนะคะ เพราะด้วยภาระหน้าที่ตั้งหลายอย่างค่ะที่แม่กิ๊ฟเนี่ยทำในแต่ละวันนะ กวาดบ้านถูบ้านทำข้าวเช้าให้ลูกสาว อยู่กับลูกสาวจนถึงบ่ายสองก็เกือบบ่ายสามที่จะออกมานะคะ พอออกมาทำอะไร ออกมาก็มาทำของขาย วนเวียนแบบนี้ค่ะ จนถึงวันอาทิตย์ พอวันอาทิตย์เนี่ยก็เป็นวันที่เหมือนเราก็พักที่จะทำความสะอาดบ้าน ถอนหญ้า หรือบางอาทิตย์เราก็จะพาลูกไปเที่ยว ซึ่งเวลามันก็ค่อนข้างมีจำกัดเนาะ ซึ่งหกปีก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะมีลูกชายคนแรกแม่กิฟก็เป็นพนักงานเงินเดือนเหมือนทุกๆคนเลยค่ะ แล้วตอนนั้นอ่ะแม่กิฟก็คิดว่าหน้าที่ที่เราทำเนี่ยมันหนักแล้วนะ แล้วก็เคยแอบคิดว่าการที่ได้อยู่บ้าน การเป็นแม่บ้าน การเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยมันง่าย แต่ทุกคนเชื่อไหมพอมาถึงวันที่เรามาเป็นแม่ มาเป็นแม่บ้าน หน้าที่ที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย และก็ไม่ได้สบายแบบที่เราคิด จากประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งสอง part ของเราใน part การเป็นพนักงานกับ part การที่เราต้องมาเป็นแม่หรือแม่บ้านเนี่ยนะคะ บอกเลยว่ามันช่างต่างกันลิบลับ กล้าพูดได้เลยว่าตอนที่เป็นพนักงานหรือมนุษย์เงินเดือนเนี่ยแม่กิฟว่ามันสบายกว่าสำหรับตัวแม่กิฟเองนะแม่กิฟคิดแบบนั้น ไม่รู้แม่แม่ท่านอื่นคิดเหมือนกันไหมนะแต่บริบทของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป มันก็ขึ้นอยู่กับภาระหน้าที่ของเราแต่ละคนนะคะอ่ะเมาส์มอยมาตั้งนานไข่เจียวของเด็กๆก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อเจดกำลังทอดปลาทูให้เด็กๆต่อ หน้าที่นี้ต้องยกให้คุณสามีเลย เพราะว่าน้ำมันมันกระเด็นยายสาวน้อยของแม่กิฟก็แอบกินไข่เจียวหิวแล้วสิ ส่วนพี่ชายหลับหลับเอาแรงและแล้วกับข้าวของเราก็เสร็จ